ตลาด
ตารา
ใกล้ชินจูกุของกินอร่อยและที่สำคัญราคาถูกมากๆนั่นเองนะคะกะหล่ำปีหัวหนึ่งนี่จะ20
เอ้ ถูกมากจริงๆ
บาทน่ารักมากเธอเหมือนลูกบอลลูกนิดนึงยังไม่อิ่มเลยนะเนี้ยอุปกรณ์ต่างๆก็เรียกว่ามีครบต่อไปเราเข้าสู่ซอย ของกินเป็นข้าวสวยกับซาชิมิ
มีชื่อโตโร่
อร่อยปะ สั่งราเมงแล้วก็สั่งข้าวมานี่ดูหมูชาชูใหญ่มาก
โอ้ใหญ่
อร่อย ลุย เดวะมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
どうもどうも金融ではいはい
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาตลาด
はいよตารา
ใกล้ชินจูกุนั่นเองนะคะตลาดนี้เนี่ยบอกเลยว่ายังไม่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมีแต่คนญี่ปุ่นแต่ว่าของกินอร่อยและที่สำคัญราคาถูกมากๆนั่นเองนะคะแล้วตอนนี้เราอยู่หน้าตลาดถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่า
ねねถูกมากจริงๆ 行きましょう
ถึงตลาดแล้วทุกคน
はいよ
นี่นะคะนี่คือสภาพตลาดนะคะไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเพราะว่าเขาจะมีค่อนข้างที่จะหลายซอยนะอันนี้จะเป็นด้านนอกทุกคนด้านนอกเขาจะมีเหมือนแบบพวกผักต่างๆเห็นปะ ผักแล้วถูกมาก ดูนี่กะหล่ำปีหัวหนึ่งนี่จะ20 บาท ถูกมากนะไม่จิ
โอ้ถูกมาก
เนี่ย ทุกคนโอ้ใหญ่มาก โอ้โหถูกไหมคนญี่ปุ่นถือว่าถูกไหม
ถูกจริง ถูกมาก
ถูกมากอ่ะ
ถูกจริงซื้อกับ
ผักลูกใหญ่มากเหมือนแตงโมเลยเห็นไหม ใหญ่มากนี่แตงกวาแตงกวาญี่ปุ่นนะคะขายแบบเป็นถุงอย่างนี้แหละ โอ้ยถุงใหญ่มากเลยเนาะนี่ร้านอาหารทำได้เลยนะนี่ถุงนี้เนี่ยตกประมาณ60
ถูกใหญ่จริงๆ
บาทนี่นะคะอุ้ยแตงโมไม่จิดูแตงโม
でも
แตงโม
本当だ。でもเล็กจัง
ลูก น่ารักมากเธอเหมือนลูกบอลดูนี่มันฝ่ามือฉันนี่ว้ายแตงโมลูกนิดนึงยังไม่อิ่มเลยนะเนี้ยแตงโมต้องประเทศไทยนะ
เนี่ยกินให้คนเดียวแต่อันนี้ก็100 บาท
อันนี้100 บาทลูกดูดิลูกเหมือนลูกบอลลูกแค่ลูกบอล100 บาทแตงโมแพงจัดแต่มันก็มีลูกใหญ่นะ เห็นไหม ลูกใหญ่ก็มีนะคะแต่ก็
อันนี้ 450
นี่ประมาณ450เด้อ แตงโมต้องกินไทยไหมเจ๊
こっちこっち
อันนี้นะคะจะมีหมายเลขเขาจะมีหมายเลขแต่ละซอยอ่ะเริ่มจากซอยแรกก่อนก็ได้
ซอยเล็กซอยเล็ก
ซอยแรกคือหมายเลข5
ห้า
เพราะว่าจริงๆอ่ะทำไมไม่มี1มี1แต่ฉันจะเข้า5ก่อน
1ถึง5
เข้าใจปะนะซอยแรกของกินอยู่ดีคือซอย5นะคะ อู้เปิดไปแล้วอุ้ยนี่ร้านอะไรอ่ะ ร้านแบบว่าซ่อม
ร้านราเมง
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าใครกางเกงยีนดู
มีกางเกงยีนคือเขาทำแบบเย็บกางเกงยีนนะ อันนี้คือซอย1จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นพวกร้านค้า แล้วก็ เนี่ยอารมณ์แบบเหมือน ขายของต่างๆนะคะ
นี่
นี่ซอย5นี่ทุกคนซอย5นะคะจะมีแบบพวกขนมอะไรเงี้ยเหมือนเป็นร้านขายของชำ
เนี่ยขายได้ได้ยัง
นี่เลย เยอะมาก
เยอะมากจริงๆ
เนี่ยมีฝั่งนี้ด้วยนะ ดูดิ เป็นอารมณ์แบบคนท้องถิ่นนะคะคนญี่ปุ่นนะเขาก็จะแบบมาซื้อของกันที่นี่
เนี่ย
มีน้ำปลาน้ำตาลขนมอะไรต่างๆซึ่งถูกมาก นี่ทุกคนเดินมาอีกหน่อยนะคะจะเป็นโซนพวกอันนี้ขายพวกเนื้อขายพวกหมูนะคะ
ね。
เนี่ยอารมณ์แบบนี้อันนี้เอเชียของเอเชีย พวกผักซอสต่างๆที่นี่ก็มีคือแบบเป็นตลาดคล้ายๆตลาดบ้านเราเหมือนกันนะแล้วตามซอยนะคะทุกคนเนี่ยจะแทรกเกี่ยวกับพวกร้านอาหารจะกินที่ร้านก็ได้หรือว่าจะอย่างนี้นี่ เขาจะมีเหมือนกับว่าเป็นพวกข้าวกล่องอย่างเงี้ยขายด้วย นี่ มีทุกร้านเลย ตลาดนี้นะคะกิ๊กมาเป็นครั้งที่2แหละคือแบบไม่ได้มาเป็นปีแล้วแบบรู้สึกว่าชอบที่นี่เพราะว่าของกินเดี๋ยวเขาจะมีโซนของกินเดี๋ยวจะพาไปดูของกินที่นี่อร่อยตอนนี้เราเดินทะลุมาที่ซอย4นะจ๊ะซอยนึงอ่ะมันแบบมันไม่ได้ยาวมากซอย4ยังเป็นแบบอารมณ์ ร้านของชำแต่ว่าเป็นพวกเครื่องใช้เครื่องของในบ้านจะเยอะ
ใช่ที่บ้านเยอะแล้วก็มีขายไปด้วย
ใช่ นี่ขายป้ายนี่ใครเปิดร้านอาหารเอามาขายป้ายนี่บอกแล้วว่าที่นี่จะเป็นตลาดท้องถิ่นนะคะคนท้องถิ่นจะมาพวกคนที่ทำร้านอาหารก็มาที่นี่นะ
ใช่
ใช่แล้วก็แต่ตอนนี้แบบเรามาช้ามาก เพราะกิ๊กตื่นสาย
<laughs>
ร้านเริ่มปิดอ่ะเดี๋ยวเราต้องรีบถ่ายนี่ทุกคนใครมีแผนเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นและอยากได้แบบเครื่องอะไรอุปกรณ์ต่างๆเรียนเชิญตลาดนี้ใช่ไหมมิจิ
สุดยอด อืม
อุปกรณ์เยอะนะ
เยอะมากตะเกียบญี่ปุ่นโครู้ไง
อุ้ยถูกมากตะเกียบญี่ปุ่น
ใช่ 23 บาทเอง
มีหลากหลาย 23 บาทเองนะคะ ดูมีหลากหลายแบบน่ารักมาก เดี๋ยวมาซื้อดีกว่าอยากเปลี่ยนตะเกียบใหม่อะนี่เห็นไหม ของใช้ญี่ปุ่นในที่นี่จะเยอะช้อนเชิญอะไรแบบนี่ไม้อันนี้ที่อันนั้นซูชิเห็นไหมไม้พายที่กวาดซูชินะ
เนี่ย อืม違うปักปัก
นี่ไง อ๋อนี่ผัดผักอะแต่มันมีรูด้วยนะ
อืมปักปัก
นี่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 ที่ใส่สาเก ใส่สาเกนะคะ ถาด นี่ไงโอ้โหเยอะมากอุปกรณ์ญี่ปุ่นใครเปิดร้านมานี่ได้เลย ต่อไปออกจากซอย4เข้าซอย3เลยจ้า
โอ้ที่นี่ก็ขายปักด้วย
ซอย3คือเป็นโซนแบบว่ามีขายผักผลไม้นี่ ผลไม้ถูกมากสตรอเบอรี่นะคะแพ็คหนึ่ง เห็นปะ ผลไม้ผักเยอะโซนเนี้ย นี่อันนี้จะเป็นร้านไข่ ไข่ใช่ไหมมิจิ
ไข่
อันนี้ขายไข่อย่างเดียวเลยนี่นะคะ อุ้ยมีขนมด้วยขนมที่ทำจากไข่ นี่ไข่แผงหนึ่งนะคะก็10 ลูก ญี่ปุ่นเขาจะขาย10 ลูกเนาะก็อยู่ที่ประมาณ70 บาท เอ้ยไม่ถึงดิอยู่ที่ประมาณ58 บาท10 ลูก อันนี้เป็นพวกร้านปลาแห้งนะคะ ร้านขายปลาปลาแห้งปลา เยอะแยะนี่ทุกคนหมูที่ญี่ปุ่นทุกคนต่อให้อยู่ที่ตลาดเขาจะไม่มีแบบวางสดอย่างนั้นนะเขาจะแบบใส่แพ็คทั้งหมดเลย นี่อันนี้เป็นเหมือนมินิซูเปอร์ มีซอสอะไรต่างๆซื้อที่นี่ได้ ซอย2นี่จ้ะพวกพลาสติกโฟม ทั้งหลายคือเอาจริงๆตั้งแต่ซอย5432อ่ะจะเป็นแบบว่าพวกพ่อค้าแม่ค้าคนท้องถิ่นคนญี่ปุ่นนะคะเขาจะมาจับจ่ายใช้สอยกันเรียกว่าเป็นของในชีวิตประจำวันรวมถึงพวกร้านอาหารอะไรเงี้ยอุปกรณ์ต่างๆก็เรียกว่ามีครบอยู่ในซอย5432นั่นเองนะคะต่อไปเราเข้าสู่ซอย1ของกิน ทุกคนนี้จะเป็นร้านราเมงนะคะแบบมีหลากหลายราเมงมากนี่ดูจากภาพเมนูน่ากินมากแล้วราคาถูกมากทุกคนประมาณแบบว่า160 170 บาทนี่แล้วใครอยากได้ชาเขียวมาเลยจ้าร้านชาเขียวนี่เฮ้ยทุกคน
มีมัทฉะด้วย
อันนี้เป็นมัทฉะของอุจินะคะอุจิมัทฉะจ้ามาอยู่ที่นี่ด้วย ร้านนี้จะเป็นร้านไข่เซนด้งหรือว่าข้าวหน้าปลาดิบนะคะแต่ว่าแต่ละร้านเห็นปะเขาจะมีเมนูแบบหลากหลายมากทุกคน เนี่ย ข้าวก็มี นู่นนี่นั่นคือสามารถมาเลือกได้ โอ้โหแต่ภาษาอังกฤษไม่มีเลยว่ะดูรูปเอาเนาะ ส่วนร้านนี้จะเป็นร้านเครปนะคะเราจะต้องกินนะคะเพราะเห็นเขาบอกว่าอร่อยนะคะ
เนี่ยกินข้าวของแล้วก็ต้องกิน
มิจิมันเล็งไปแล้ว
กิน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 
เฮ้ยตู้ซ้ายมือตู้อะไรมิจิตู้ราเมงทุกคน
ราเมงซาชิมิ
อันนี้จะเป็นตู้แรกจะเป็นตู้ราเมงนะคะแล้วอันนี้จะเป็นตู้ซาชิมิ
อันนี้เช่นะครับ
สุดยอดอันนี้แบบว่าเอาออกมาแล้วก็วางไว้30 นาทีก็จะแบบได้ซาชิมิพร้อมทานนะคะแล้วส่วนอันนี
ฮัมบางแกง้กะหรี่
จะเป็นตู้แฮมเบอร์กคาเลแกงกะหรี่แล้วก็ยังมีตู้ราเมง รู้สุดยอดมากอะแต่ว่าเสน่ห์ของตลาดนี้ทุกคนดูนี่นี่ซ้ายมือเห็นปะจะมีที่นั่ง มีโต๊ะมีเก้าอี้แบบนี้นะคะคือแบบพอเวลาที่เราซื้อของกินใช่ป่ะส่วนใหญ่เวลามาตลาดเราก็ต้องซื้อกลับอะไรเงี้ยลำบากเนาะที่นี่เขาจะมีโซนนั่งเรียกว่ามีทุกซอยเลยกิ๊กเดินมานะทุกซอยจะมีโต๊ะมีเก้าอี้หมดเลยนะคะแล้วก็จะมีพวกน้ำเปล่าน้ำชาให้ดื่มฟรีด้วย
เนี่ยดีนะ
ส่วนร้านนี้นะคะจะเป็นข้าวหน้าแกงกะหรี่นะคะร้านนี้ก็เห็นเขาบอกอร่อยและนี้จะเป็นร้านเบเกอรี่ขนมปังน่ากินมาก
โอ้ เนี่ย น่ารักจัง
มาแล้วอันนี้คือที่นั่งนะคะ นี่แล้วมีตู้กดน้ำด้วยเห็นปะ
เนี่ย
แล้วสมมติถ้าใครแบบนู่นเลยอันนั้นเป็นตู้กดน้ำฟรี
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่นั่นแหละผ้าเช็ดมือ
อันไหน ปาเชโม
อ๋อเหรอเหมือนตู้กดน้ำเลย
<laughs>
เมื่อกี้นะคะไปร้านขายปลาแล้วเขามีขายแบบว่าข้าวหน้าปลาดิบที่ร้านขายปลาเลยนะ
ใช่
ก็เลยแบบว่าซื้อมานะคะแล้วแบบดีมากทุกคนปกติอ่ะจะเป็นข้าวแล้วมีปลาวางเลยใช่ป่ะ คราวนี้สมมติว่าเขาทำไว้นานอ่ะมันด้วยข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันอาจที่จะแบบเปลี่ยนไปเนาะ
อืม
นี่ค่ะร้านนี้เลิศ
โอ้โห
เขาทำแยก
สุดยอด
เป็นข้าวสวยกับซาชิมิเห็นไหมทำแยกแบบนี้แล้วเราก็แบบเอามาใส่เองหรือว่าใครอยากที่จะจิ้มอย่างเงี้ยกินแยกเห็นไหมกินแยกต่างหากเป็นซาชิมิแบบนี้ก็ได้ อันนี้ดีมากแพ็กเกจดีมากรวมถึงจะมีโชยุนะคะแล้วก็วาซาบิไว้ให้เรียบร้อยแบบไม่ต้องซื้อเฮ้ยดีมากและส่วนร้านอาหารเมื่อกี้เราแบบเดินผ่านแล้วมันหอมมากจริงๆสั่งราเมงแล้วก็สั่งข้าวมา ลุย โอ้
โอ้โห
โหสุดยอด
ไขมันละลาย
ไขมันแบบละลายมากทุกคนดูน่ากินมาก อันนี้มากินที่ตลาดปลานี้ให้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่そして
โอ้
ネギトロツナサ
โหเต็มเลยเนาะ
チンチン
เต็มถ้วยทุกคนเยอะมากให้แบบแน่นๆจุกๆในราคา 180 บาท
ดีมาก ถูกมากนะ
โอ้
ว้าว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 
ใส่โชยุแล้วจ้ะ
ใส่โชยุเทไขมันเยอะเลย สุดยอดน่ากินมาก
อ่ะไม่ชิมให้ทุกคนดูก่อน
いただきます
น่ากินมาก
น่ากินมาก มีชูโตโร่
อร่อยปะ
อร่อยมากถูกด้วย
เออ180 เองทุกคน
อเมซอนตัว อร่อย อีกหนึ่งจริง ทูน่าละลายนะครับ ทุกคนรู้จักไหม
ราเมงมาแล้วมิจิราเมงมาแล้ว
มาเลย
เรียกตัวใส่มา
ありがとうございます。
อันนี้ราเมงนะคะแล้วก็มีข้าว
ありがとうございます。
โอ้โห น่ากินมากทุกคนอันนี้คือข้าวหน้าหมูชาชูนะคะถ้วยใหญ่มากมีคงมีไข่ให้ด้วยเนาะ
เนี่ยไข่เยอะมีไข่ด้วย
ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นราเมงเผ็ดทุกคนโอ้หมูทุกคนดูหมูชาชูเขาซะก่อน
เนี่ยชาชูหนามาก
ชิ้นหนามากแต่ว่าอันนี้เขาจะมีแบบว่าเป็นพวกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะเป็นราเมงเผ็ดนะคะยังไม่เคยกินเหมือนกันร้านเนี้ย อุ้ยเส้นน่ากินแบบ
เป็นไหม
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เผ็ดแบบนิดๆอะไรอย่างเงี้ย รสชาติเหมือนในนี้เลยอ่ะ เหมือนขนมจีนน้ำยา จริง
<laughs> ไม่ใช่ราเมงหรอ
ซุปมันเหมือนแบบมันไม่เหมือนญี่ปุ่นแหละ เหมือนน้ำยาทุกคน เส้นนุ่มมีความแบบเหนียวหนึบอร่อยแต่เวลาพอกินกับเส้นไปแล้วก็คือกลายมาเป็นราเมงนะ
อืม แต่
อร่อยมากกินอีกเลย
ซุปเป็น ขนมจีบ
ใช้ได้ สดชื่นเดี๋ยวลองกินข้าวให้ดู
ไม่ยอม
จะเป็นข้าวหน้าหมูชาชูนะคะจริงๆกิ๊กสั่งข้าวแต่มิจิบอกว่าราเมงด้วยก็ได้มิจิช่วยกินได้นะ
แต่กิ๊กบอกว่าน่ากินราเมงราเมงอาชาชู
เออใช่
ราเมงชาชูโอเค
เอาไปสองอย่างเลย
ซังซองยัง
นี่ดูหมูชาชูใกล้ๆ ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มาก
เขาให้เยอะมากเลยทุกคน
เนี่ยแล้วก็ชิ้นหนามากจริงๆ
อร่อย เป็นอารมณ์ข้าวหน้าหมูย่างแต่เป็นหมูชาชู
ข้าวหน้าหมูย่าง อันนี้อร่อยแน่นอน
อร่อย อันนี้ชอบเพราะว่ากิ๊บเป็นคนชอบกินข้าวอ่ะ อันนี้ถูกใจทุกคนแน่นอนเพราะว่าเด็กๆก็ทานได้นะคะผู้ใหญ่ก็ทานได้แล้วด้วยใหญ่ด้วย
เนี่ย
เยอะมาก ไปลุยต่อ
อายอง
ทุกคนมิจิไปใส่พริกมานะคะเหมือนเป็นอารมณ์แบบว่าพริกเผาอะพริกเผาเรา
ใช่ เนี่ย มังกันแหละมังกันแหละ
เหมือนกันเลย
คิดว่านะอร่อยขึ้นนะ
เอาไป
แล้วก็ใส่เลมอนด้วย
มีเลมอนมาด้วย ก็มาเพิ่มกลิ่นแต่ว่าไม่เปรี้ยวนะ ดีไหม
อืมมันขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ
อืม พริกแต่อยากจะใส่อีก แต่ไม่ใช่แค่นี้ มีกระเทียมแบบนี้
มีกระเทียมอันนี้นะคะ
ใช่โอ้ยเอามา
ใส่พริกเผาเสร็จใส่กระเทียมต่อโอ้โหมิจิรสชาติราเมงไม่เหลือแล้วนะ
เอาทอง
คนดูกำลังจะถามว่าสรุปมันอร่อยจริงๆใช่ไหมมิจิ <laughs>
โอ้โห ไม่หมดสุดยอด
อ่ะเดี๋ยวกี้ชิมมั่ง
โอเค แต่น่าจะใส่พริกอีกได้นะ
ขอลองชิมมั่งเพราะว่าเมื่อกี้มิจิใส่ทั้งพริกทั้งกระเทียมเลยเพิ่มนะคะ อุ้ย ดีกว่าเดิม แนะนำว่าต้องใส่พริกใส่กระเทียมคือรสชาติแบบมันจะข้นขึ้น แล้วหอม อร่อยเลย แต่ถ้าใส่พริกเพิ่มอีกมันก็จะเผ็ดขึ้นไปอีกถ้าใครชอบเผ็ดนะคะก็ใส่พริกเยอะๆได้เลยเพราะพริกญี่ปุ่นไม่ค่อยเผ็ด อร่อย พูดได้ตรงนี้เลยว่าพอใส่พริกกับกระเทียมเพิ่มขึ้นไป อร่อยขึ้นเยอะมาก อิ่มยังมิจี้
ให้
อิ่มหรือยัง
ยัง
เมื่อกี้บอกอิ่มแล้วไม่ใช่ไง แล้วนี่มาเดินซื้ออะไรอ่ะ
ข้าวอิ่มข้าวแล้ว แต่ขนมไม่เกี่ยว
เคปอะ ร้านนี้ที่บอกเมื่อกี้นะคะ
ได้มาเลย
ได้มาแล้วกินที่ไหน
กินที่นั่งแต่ซื้อกาแฟด้วย
โอ้ซื้อกาแฟอีก
ใช่
กินของคาวเสร็จก็ต้องมากินของหวานต้องมีกาแฟด้วยนะคะ
เอากาแฟไหม
เอากาแฟมา
อ่ะกาแฟสองแก้ว
2 แก้ว
โอเค กินกาแฟอย่างเดียวหรอ
กินกาแฟอย่างเดียว
ทำไมคงไม่จะไปไหน
ไม่มีไม่เห็นอะตรงไหน อยู่ไหนของเจ๊
อันนี้อะไร
เนี่ย ไม่เห็นนะ อันนี้เป็นเครปโอ้โหเขาบอกว่ามีแต่คนรีวิวเนาะบอกอร่อย
นี่
ยังไม่เคยกิน อร่อย แป้งมีความแบบหนึบ ครีมอะ สำคัญมาก แต่ตัวเครปอะดีๆเลยอะถ้าอร่อยอะต้องแป้งนะไม่ใช่เหรอ
ね。
ไม่มีความแบบนุ่มหนึบกึ่มโมจิหน่อยแล้วว่าครีมให้มาเยอะ
เฮ้ย มันจะน้ำไม่มาอร่อยจริงแน่
อร่อย
ๆครีม
เข้ากันจัง
ยัง อืม เป็นก้อยๆโมจินะอืม
ตอนนี้ปากไม่จีเป็นสีขาวเลยค่ะ
<laughs> ก้อยๆโมจินุ่ม แต่ยังไม่ถึงบานาน่า
ยังไม่ถึงกล้วยครีมเขาให้เยอะมาก
อืม
แล้วแบบหวานกำลังดีทุกคนแบบไม่หวานมากไปอ่ะ
เนี่ย ไม่หวานมากเนี่ยแต่ใส่ช็อกโกแลตดีกว่าช็อกโกแลตกับครีมเท่ากันมาก
หอม อืม อืมสายหวาน
อืมยังไม่ถึงสวย <laughs> เอออร่อยมาก
<laughs> กล้วยอยู่ข้างล่าง อืม ชอบชอบ โอ้อิ่มมาก
อร่อยมาก
กี้ชอบมาตลาดนี้เพราะว่ามีของกินอร่อยอร่อยนะคะเป็นอารมณ์แบบว่าเหมือน food court เบาๆอยู่ในตลาดด้วยนะแล้วก็มีคนญี่ปุ่นไม่มีต่างชาติเลยบอกชื่อตลาดก่อนตลาดนี้มีชื่อว่า
อืม Daitokyo Sougo Oroshiuri Ichiba
ใช่แล้วเขาจะปิดทุกวันอาทิตย์นะคะแต่ว่าพวกร้านค้าต่างๆอะไรเงี้ยเขาจะชอบหยุดพร้อมกันวันพุธเพราะฉะนั้นแนะนำว่าวันพุธก็ไม่ต้องมาแล้ววันอาทิตย์ก็ไม่ต้องมานะคะส่วนเวลาเปิดเนี่ยเขาจะเปิดทำการตั้งแต่ตี
ใช่
5จนถึง 5 โมงเย็นแต่ว่า
เดี๋ยว
แนะนำจะมาเกินบ่ายสองเพราะว่าร้านจะปิดเยอะมาก
เนี่ยปิดเยอะมาก
ใช่มากินมันแบบ10 โมง11 โมงเที่ยงบ่ายโมงนี่คือก็ยังแบบเพียบอยู่นั่นเองนะคะก็พอมานี้สามารถนั่งรถไฟมาได้ง่ายๆเดี๋ยวจะทิ้ง location ไว้ให้จากชินจูกุมาไม่ยากนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย